วันท้ายของการอัลตราซาวด์ไข่เนี่ยสิ่งที่หมอจะต้องทำนะคือการเจาะฮอร์โมนเอสโตรเจนร่วมด้วยคือ E2 อ่ะตัว E2 คือตัวเอสตราไดออลเนี่ยจะต้องเจาะการประเมิน E2 ในวันท้ายๆของการฉีดยากระตุ้นไข่ประเมินไปทำไมก็อัลตราซาวด์ก็เห็นอยู่แล้วว่าไข่มันโตตามเกณฑ์กี่ฟองมันไม่ได้สอดคล้องกับการสุกจำนวนการโตเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรขนาดของไข่เนี่ย ในบางคนเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับเปอร์เซ็นต์ความสุกของไข่นะตั้งใจฟังไข่บางทีมันมีโตแต่ตัวก็มีนะแต่ข้างในกลายเป็นไข่ที่ไม่สุกเป็นไข่อ่อนก็มีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เจาะ E2 หรือเราไม่เจาะเอสตราไดออลเนี่ยมันเหมือนกับบางทีเราไม่มีความรู้อะหวังแบบไม่มีความรู้อะเช่น โห ฉันได้ไข่19ฟองเดี๋ยวฉันหมอนัดเก็บในอีก2วันฉันตื่นมาฉันก็หมอรายงานว่าฉันได้19ใบแน่ๆเลยมันตอบอย่างนั้นไม่ได้นะคะการเจาะ E2 เป็นการบอกอะไรการเจาะเอสตราไดออลเป็นการบอกอะไรเป็นการประเมินไข่สุกค่ะการเจาะเอสตราไดออลในช่วงที่มีการฉีดยากระตุ้นไข่มาแล้วประมาณ7วัน8วัน9วันเป็นการประเมินไข่สุกว่าวันที่คุณเก็บไข่ไข่มันจะเป็นไข่สุกที่ใช้งานได้จริงเนี่ยกี่ใบเราเก็บไข่ได้ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าเป็นไข่สุกทุกฟองนะจ๊ะบางใบเป็นไข่อ่อนบางใบเป็นแค่ถุงน้ำไม่มีไข่เนาะดังนั้นการบอกเอสตราไดออลเป็นการ confirm โดยคร่าวว่าวันที่เราเก็บไข่เราจะได้ไข่สุกกี่ฟองเพราะไข่จะสุกหรือไม่สุกมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเอสตราไดออลเอสโตรเจนเอสโตรเจนเป็นตัวทำให้ไข่มีการเจริญเติบโตและสุกมันจะต้องมีมากพอมันถึงจะทำให้ไข่สุกมากแค่ไหนคะไข่ถึงจะสุก20ไข่1ฟองต้องมีเอสตราไดออล200หน่วย แม่ตั้งใจฟังนะละเอียดสุดๆละเอียดกว่าห้องแลบที่รายงานแม่ครูก้อยบอกเลยนะแม่ถ้าแม่ไม่ฟังครูก้อยครูก็ไม่รู้จะแม่จะฟังอะไรแล้ว